Bounds.
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว ช่วงนี้จะเป็นบังลมเยอะเลยนะ 4-5 คลิปอันเนี้ย แล้วเดี๋ยวจะมีบังลมอีก ก็เจ้าของ เขาไม่เอ่ยนามนี่
ไม่เลย
มาได้เสียง
เสียงพอแค่เสียงพอ
<laughs> เฮ้ยแค่เสียงก็ล่อแล้ว
เฮ้ยไว้ก่อน
อันนี้หัวฉีดหรือคาบู
โคชีครับ
ก็เป็นหัวฉีดก็คือไม้ฟ้าแล้ว
เป็นไม้ส้มครับตอนนั้นตัวนี้ผมยังเป็นไม้ส้มอยู่
ไม่ส้มนี่จะมาก่อนไม้ฟ้าใช่ไหม
ใช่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 
พอดีไม่ค่อยรู้ นี่อ่ะเดี๋ยวดู เป็นน้ำเงินดำ
And his name is John C.
ก็จะเป็น คลีนได้ไหมเนี่ย
หืม
เป็นคลีนเหมือนเดิมเนาะ
คลีน
คลีน เน้น
เน้นแบบเน้นเดิมๆเน้นใช้งานอะไรเงี้ยสะอาดสะอาด
ล้อครับผม
KD 12ครับ
ได้มาคู่ไทยตัวนี้ คร่าวๆคร่าวๆ
3,800เพราะว่า14มันจะถูกกว่าครับ หาง่ายกว่าอันนี้มัน12อ่ะ 1.2
ก็คือจะ เล็ก
ใช่อันนี้สีเดิมๆมันเลย ไม่ได้ใดไม่ได้ทำอะไรเลย
ยางจะเป็น
200 225
นี่ เป็นของยี่ห้ออะไรตัวนี้
เป็นของวีลับเบอร์
มีรับเบอร์ หน้าหลังเลยปะ
ข้างหลัง RC
อันนี้เป็นลายตรงนะ
ลายตรง
ก็เป็นวัยรุ่น เส้นนั่นแหละ เส้นหน้าอย่างเดียว
300กว่าบาท
ราคาพอได้อยู่เนาะจับต้องได้
พอได้อยู่
ส่วนปั๊ม
ปากข้างโลโก้ใหญ่
เนียนๆแท้แน่นอน
แท้แน่นอนเนี่ย
เท่าไหร่ตัวนี้
ซื้อมา4,000 4,000น่าจะอยู่ประมาณ4,000ตอนนั้นซื้อมา4,600อ่ะ
ไม่เลยปะ
ไม่ครับมือหนึ่ง
ไม่เลยเนาะ ส่วนอันนี้ก็โลโก้สวิฟนะครับ ไอ้นี่ก็ของสวิฟเลยใช่ปะ
ใช่ครับของสวิฟ
ก็เส้นก็พร้อมหัวก็เกือบ 2,000 ป่ะรวมประมาณนั้น
เกินครับ
เกินเนี่ย
2,000 กว่า
2,000 กว่า นี่จาน
หน้าจอม
ก็ เช็คแล้วราคาเท่าไหร่ตัวนี้
ซื้อพร้อม spacer 3,500ครับ
spacer โอ้ยราคาได้อยู่นะเนี้ย spacer ตัวนี้นะ
ใช่ครับ ซื้อพร้อม spacer มา 3,500
ส่วนน็อตก็น่าจะเป็นนะคม
นคมครับ
อันนี้เผา
เพลามันเป็น เหมือนแบบว่าเพลาเลสทั่วไปแหละครับ
แต่อันนี้ก็จะเป็นหัวเฟืองหมดแล้วเนาะ
หัวเฟืองหมดแล้ว
นี่ หูจับสาย ทำมาเรียบร้อยแล้ว เป็นงานอลูมิเนียม กึ่ง CNC
ใช่ครับ
มาไล่ด้านบนครับเฮ้ยคันนี้ไม่ได้ตัดโช้ค
ไม่ตัดครับเดิม
ความสูงคงเดิม นี่ ปั๊มตัวนี้เป็น เมมโบ
ความจริงมันเป็น ฐานทองการเหรียญ แต่การเหรียญนะมันหัก <laughs> ผมก็เลยเอาการ ดำมาใส่ใช่
กันดำ ตัวนี้ได้มาเท่าไหร่ตัวนี้
4,000 กว่าครับ
ก็ไม่เลย
ไม่เหมือนกัน
ไอ้นี่ก็น่าจะกระปุกมากับ
แท้หมดครับ
ฝา
แอนไลออน
แท้แน่นอน
ครับผม
ก็พันกลาง
พังกลาง
ๆนี่ตัวนี้ เหมือนมันขังนะเนี่ย
ๆเก่าเก็บมากกว่า
แท้ใช่ป่ะ
แท้ครับ เขามีคนมาขอซื้ออยู่
แต่เล่นตัวอยู่ใช่ป่ะ
7,500เราก็ไม่ขาย
<laughs> แต่ถ้าเยอะกว่านั้นก็ไปแน่นอน
ไม่ไปครับ
อ๋อเป็นไง
ซื้อใหม่20,000
คนจริงคนจริง โอ้โห เสียงเพราะนะเนี่ย โอเคครับกับราคานี้ อันนี้ก็เป็นปลอกแฮนด์ทั่วไปเนาะ
ทั่วไปครับทั่วไป
อันนี้เป็นจุกของนคม นี่ดูการปาดดูการปาด ไปมาชุดล้อหลังครับคันนี้ ยางหลังอะ
เป็น
สองเอ้ยเป็น
200แม็กซิ่ง
มันจะเป็นทับนะ
ใช่ครับ
อ๋อเป็น200เฮ้ยมันก็เล็กกว่าล้อหน้า
แต่เวลาใส่แล้วเท่ากันนะอันนู้นมันจะทับเล็กกว่า225ก็จริงแต่ มันทับเท่ากันเลย
อ๋อมาดูฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนู้นมันมืดๆนะเงามันทับ ก็จะยังเป็น เน้นเดิมคันนี้
เน้นเดิมอยู่ครับ
นี่ มือลิง
ซูซูกิ
และพวกชุดคันชักอะ
ทำไม
ชุดคันไอเนี่ยไอพวกสปริงชักก็เป็นเลททั่วไปเนาะ
ใช่ครับเลขทั่วไป
จุ๊บนี่
เอิญ
แท้ป่ะ
แท้
แท้เนี่ย ก็หลายตังค์อยู่นะ
<laughs>
ทำไมฝาถังน้ำมันมันถึงถูกกว่าจุ๊บ
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม
อันนี้โชคครับผมเป็นโชว่า
ใช่ครับ
ตัวนี้ได้มาเท่าไหร่
นี่มันเป็นงานประกอบซื้อมา 3,500
3,500ก็ต้องดีกว่างานวางขายทั่วไปดิ
โต๊ะ ใช่ครับ
ที่ว่างาน1,000 กว่าบาทนะ
ใช่
อันนี้จะเป็นน็อต อันนี้เป็นน็อต เป็นกึ่ง เหมือนน็อตกึ่งแบบโบราณโบราณเลย
ใช่
ก็จะเป็นหางปลา
เป็นงานเกลี้ยงๆไง
ก็จะมีอุด แตนเลส นี่ พักเท้าไฮเต้ โอ้โหโคตรดังเลย อันนี้ได้มาโมเพิ่มป่ะ
ไม่เพิ่ม
ก็คือทำไมมันดังยังไง โอ้ฟังเสียงเพื่อนๆนี่ดูการปาด เนียนอยู่นะนี่ ส่วนชุดสี
ชุดสีเบิร์กครับ
คันนี้ แท้
แท้เบิร์กครับ
ตอนนั้นเบิกราคาเท่าไหร่ จำไม่ได้นะ
6,000 กว่า
อ๋อประมาณ 6,000 ก็คือสติกเกอร์ด้วย
ใช่6,000 กว่า
ไอ้พวกนี้ก็เบิกใหม่หมดเลยดิ
ไม่ไฟไม่ได้เบิกมันติดรถมา ไม่ได้เบิก
แสดงคันนี้เอามาปั้นเนาะ
ใช่ครับเอามาปั้น ยังไม่สมบูรณ์เลย
แข้งซ้ายขวาก็จะมีเก็บสี เรียบร้อยแล้ว นี่ ก็จะมีร่องรอยการใช้งานนะเพราะว่าใช้งานจริงนี้
รถใช้งานจริง
หัวเสื้อก็จะ เป็นน็อตแตนเลสเรียบร้อยแล้ว ไอ้รุ่นนี้จริงมันก็จะเป็นคอมเมียมถูกป่ะ
ใช่ครับ
คือตรงรุ่นเขาเลยอ่ะ
มันตัวนี้มันเป็นตัว
เฮ้ยมัน
ของหัวเถิกอ่ะ
ไอ้คันเกียร์นี่นะ
ใช่หัวเถิกมันจะเป็นชุบ
แล้วก็
แต่ถ้าเดิมๆมันเลยรถเดิมๆมันจะเป็นสีดำ
ความรู้นะครับสเตย์พักเท้า สเต็ปเครื่องคันนี้
เดิม
เดิมสนิทเลย
เดิม
และท่ออ่ะ
ท่อ ขอท่อไทเทเนียม
นี่ ขอ28ป่ะ
28ครับ
เท่าไหร่ตัวนี้
3,200
3,200ท่อนี้ได้ผ่าป่ะ
ท่อผ่าหมกปกติครับไม่ดัง
ผ่าหมก ก็คือคันนี้เครื่องเดิมแต่ผ่าหมก
เน้นใช้งานอ่ะ ใช่ครับ ใช่
ฟังเสียงได้ป่ะ ก็เรือนก็คงเดิมเหมือนเดิม ก็จะเดิน เดิมจริงเหรอ
แคม
อ๋อ แต่มันก็ตามมือเลยนะ
ที่แบบเน้นใช้งานแบบ
เสี ยงแน่นด้วย โอเคครับคลิปนี้ ก็ จากลากันด้วยเวฟ
จะมีสเต็ปใหม่ให้ดูแน่นอน
บังลม จะมีสเต็ปใหม่ก็เรียกผมด้วยนะ
รู้เรื่อง
ผมได้มา
ทำไม่หมดเลยอ่ะทั้งคันอ่ะ ใส่โช้คหลังแท้ไม่หมดเลย ชุดสีไม่หมด
ไม่หมด
ไม่หมด
โอเคครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม